นางเอกดังยอมรับแอบลุ้น ถูกแฟนไฮโซขอแต่งกลางทริปทัวร์ตปท ถือเป็นอีกหนึ่งทริปที่นางเอกตัวท็อปช่องสาม สาวแต้ว ณฐพร แฮปปี้มีความสุข แถมยังมีแอบลุ้นๆว่าหวานใจไฮโซณัย ประณัย จะมีเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งหรือเปล่าสำหรับทริปกระชับรักณออสเตรเลีย โดยสาวแต้วเล่าให้ฟังว่าทริปควงนายเที่ยวออสเตรเลียเป็นทริปพักผ่อนที่อยากให้ของขวัญตัวเอง หลังทำงานหนัก ปัดโชว์หวานเทน้ำตาลเรี่ยราดแฮปปี้ทริปราบรื่น เพราะแฟนหนุ่มเคยเรียนอยู่ออสเตรเลีย และรู้เส้นทางและสถานที่เที่ยวต่างๆเยอะ ทริปนี้ไปเที่ยวสถานที่ที่โรแมนติก ถามว่าพร้อมไหมเรื่องแต่งงาน ก็พร้อมทุกวัน แต่งหน้าแต่งตัวพร้อม แต่แค่พร้อมถ่ายรูป ยอมรับว่ามีลุ้น หันหลังมาเจอฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงานบ้าง แต่กลายเป็นว่าแฟนหนุ่มคุกเข่าผูกเชือกรองเท้าให้เพราะเดินเยอะ ส่วนข่าวดียังต้องใช้เวลาศึกษากันมากกว่านี้ก่อน ส่วนเรื่องหัวใจของเพื่อนเลิฟสาวเต้ยจรินพรนั้น สาวแต้วเผยว่ารู้จักว่าเป็นใคร แต่รอให้เต้ยเป็นคนพูดเองดีกว่า ส่วนตัวไฟเขียวให้รักครั้งนี้ของเต้ย พร้อมชมฝ่ายชายน่ารักมาก ดีใจที่เพื่อนมีความสุขกับรักครั้งใหม่ เต้ยคือคนที่มีความสุขเต็มในตัวเองอยู่แล้ว แต่หากมีคนมาอยู่เคียงข้างก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี